ก่อนอื่นก็ กล่าวคำว่าสวัสดีไปถึงพี่น้อง เอฟ ซี แฟนรายการของภูมิพัฒนาฟาร์มนะครับ ที่จะติดตามรับชมคลิปวิดีโอเนาะนะครับภูมิก็อยากสีมาแนะนำเกี่ยวกับ ผลผลิตที่ภูมิได้ทำขึ้นนะครับนี่ก็เป็นที่ที่ภูมิถมไว้ประมาณสองงานเนาะ หลังจากนั้นภูมิก็เลยมาแบ่งเป็นโคกหนองนานะครับว่าจะเป็น แปลง ไปทาตกกล้านะครับไปทาตกกล้าสองแปลงนี้แล้วก็ อีกสามแปลงนะครับอืมพอได้กล้าได้ พอไปดำแล้วก็ถอนจากตรงนี้ไปดำอีกที่แห่งหนึ่งเนาะแต่ว่าหลังจากนั้นพุ่มก็เอา กล้าที่นั่นมาดำแท่นนะครับดำแท่น ก็ได้เป็นหน้าดำนะครับสองแปลง เออ งามพี่น้องนะครับเขียวงามเลยแตกก่ออย่างงามเลยทีเดียวเนาะพอมันนั้นพุ่มก็หา อ่าแหนแดงนะครับนี่แหนแดงมาปล่อยเพื่อเขาขยายพันธุ์ไว้นะครับ อ่ะงามดีพี่น้องงามมากๆเลยทีเดียวเนาะในแปลงของพุ่มนั่นก็มีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ บ่ว่าจะเป็นอ้อย กล้วยนะครับแล้วก็ต้นมะพร้าวเนาะนะครับแล้วก็ ปลูกต้นไม้ไว้ ดอกไม้ไว้หลายชนิดเนาะไว้ถ่ายชมความงามของเขาเพลิดเพลินนะ นั่นก็ทำการกสิกรรม <laughs> คือการเลี้ยงสัตว์เนาะนะครับก็มี ไก่บ้านนะไก่บ้านหลายสายพันธุ์อยู่พี่น้องนะครับบ่ว่าจะเป็นไก่ดำภูพานไก่ชนปลาก้อยนะครับ ไก่ชนพม่านะครับแล้วก็ไก่ชนไทยเฮานี่แหละนะครับนอกจากนั้นก็มีที่อยู่อาศัยพี่น้องที่อยู่อาศัยก็คือ บ้านดินนะครับนี่บ้านดินนะบ้านดินที่พุ่ม สร้างขึ้นมาเองนะครับ ถึงงบประมาณนิดเดียวพี่น้องประมาณนิดเดียวนะเดี๋ยวที่เอา อธิบายให้พี่น้องฟังเป็น ช่วงๆไปแล้วกันเนาะนะครับ นี่ก็คือการ เพาะพันธุ์ สัตว์เลี้ยงนะครับสัตว์น้ำเฮานี่แหละบ่ว่าจะเป็น หอยนะครับนี่คือหอยเชอรี่นะที่พี่น้องชาวนากำจัดเพิ่นนี่แหละแต่ว่าเฮา เอามา กักเก็บไว้อีกต่างหากบ่ให้ไปปะปนกับ แปลงนาเฮานะครับเป็นฟาร์ม นี่ก็คือหอยจุ๊บ งามบ่พี่น้องหอยจุ๊บพันใหญ่เลยทีเดียวนะครับเพิ่นก็ออกลูกออกหลานมานี่ก็คือฟาร์มหอย นะครับ โอ้เป็นฟาร์มหอยเชอรี่นะฮะฟาร์มหอยเชอรี่นะครับ หอยจุ๊บเนาะนะครับแล้วก็ว่าจะมีหอยปังเข้ามาอีกนะ นี่ก็คือต้นชะอมที่พุ่มสั่งเข้ามานะครับชะอมพันธุ์ ไร้หนาม ตะพานหินพิจิตรนะครับกำลังแตก ยอดนะกำลังขุดหลุมไว้แล้วล่ะพี่น้องขุดหลุมไว้แล้วนะครับ ขุดหลุมไว้แล้วไว้ถ้าขยายพันธุ์นะ ตรงนี้ก็อยากให้มีหลายหลากหลายอย่างนะครับเป็นที่ ตาม ปราชญ์พระราชาเพิ่นบอกไว้แหละหรือว่าอยู่กันแบบเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ นี่คือที่อยู่อาศัย <laughs> บ้านดินเนาะเออนี่นะประตูทางเข้าหมองนอนหมองครบทุกอย่างพี่น้องนะครับ ลงทุนบ่กี่ตังค์ <laughs> บ่ค่อยหลายดอกนะพี่น้อง อ้าวนั่นนี่ก็คือชะอมที่ปลูกไว้กำลังให้ผลผลิตเลยทีเดียวนะครับพร้อมกับ อ้อยพันธุ์สุพรรณบุรีห้าศูนย์นะครับภูมิก็ได้ขยาย ออกหลายๆพื้นที่แล้วนะนี่ก็มาช่ำไว้ช่ำน้ำมือเสือพี่น้องออกยอดออกอย่างแล้วเนาะเดี๋ยวก็ คงสิไปขยายออกเขาลงหลุมนะครับอันนี้ก็คือ อ้อยดำนะครับอ้อยดำอ้อยดำนะครับ ขอบคุณทางยาผลมีนะครับอ้อย ขันน้ำสุพรรณบุรี ใหญ่เลยล่ะนะ ข้างล่างนั่นพุ่มกะ เฮ็ดกระช่างไว้กระช่างหอยนะครับ ปลานะครับ แต่ก็ต่อไปว่าเฮ็ดกุ้งน้ำกุ้งฝอยหอยขม <laughs> ปูนาพวกนี้เอาให้หมดละพี่น้องนะครับเฮ็ดสาธิตไว้เพื่อมัน เป็นประโยชน์กับชาวเกษตรกรเฮาพร้อมกับพุ่มก็อยากสิ เฮ็ดเป็น ฟาร์มให้มาตรฐานไว้คือกันนะเอ่อ กล้วยนะครับกล้วยน้ำว้าออกหวีแล้วพี่น้องออกหวีแล้วนี่ผมมีออกมาเห็นแล้วเนาะ พร้อมกับแทงหนอออกมาหลายหนออยู่นะนี่นะครับอ้อยสุพรรณบุรีนะ ลำใหญ่เลยทีเดียวนะครับ มันก็ออกมาหลายอยู่แต่พุ่มก็ตัดไปเพื่อจะไปขยายพันธุ์นะครับ เพื่อไปขยายพันธุ์ไว้ไว้ เอ่อเฮ็ดไว้หลายหม่องนะครับให้ขยายให้เป็นไร่ๆพุ่นละนะครับ นี่ก็กล้วยน้ำว้าพันธุ์ดีเลยทีเดียวนะครับเพิ่นโอ้ยเพิ่นแตกกอนะพี่น้องเนาะ แตกกอหรือว่าออกนอนะครับเดี๋ยวพุ่มไปคงติไปขยายลงหลุมไว้อยู่ดอกนะครับ บ่เป็นบักกรูดสั่งมาทางผลราชาดานะครับเนาะ อืมแล้วก็บักนาวนี่นี่นะครับ พันธุ์ไอ้ อ้อยดำนะแล้วก็หญ้า ยาก็มีหลายชนิดนะครับบ่ว่าจะเป็นยาเนเปียนะครับ ยาหวานอิสราเอลพวกนี้นะนะครับ เอามาถึงกับแปลงใหญ่บ้างนะครับที่พุ่มเอามาดำไว้ก็ครบเดือนกว่าๆนะนะนะก็ ทุกกอนะครับ กลมหมดแล้วกลมหมดแล้วเพิ่นว่าถ้ากลมแล้วนะครับ เพิ่นว่า มันก็ตั้งท้องนั่นแหละมันคือคนท้องก็ท้องกลม <laughs> ก็หลายๆเดือนนี้ก็ท้องเพลงออกมาคือกันนะครับนี่ก็ท้องท้องกลมแล้วใกล้ใกล้เพลงใกล้แตกใกล้ออกร่วงแล้วพี่น้องนะครับ หลังจากอ่าผ่านการ หว่านปุ๋ยรับรวงเข้าไปแล้ว มือนี้เป็นมือที่ห้านะครับเนาะมือที่ห้าโอ้เขียวชอุ่มไปเลยทั่วทั้งแปลงเลยทีเดียวนะครับคิดว่าภายใน เอ่อสิ้นเดือนกันยาน่าสิออกเต็มที่แล้วนะครับรวงน่าสิออกทุกรวงแล้วล่ะนะคิดว่าจังซั่นมื้อนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบสองนะครับยี่สิบสอง กันยายนเนาะนะครับแปลงสถิตของภูมิแปลงที่ทำนา ไว้ก็อุดมสมบูรณ์ดีนะครับเนาะนะฮะกำลังสิ ได้ผลผลิตเห็นเห็นแล้วนะครับออกรวงแล้วอีกน้อยก็ ผมสิอัปเดตไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับหลังจากที่ เอ่อหว่านปุ๋ยแล้วนะครับต่อไปก็คงสิเป็นการให้ปุ๋ยทางใบนะพี่น้องเนาะ พุ่งก็เน้น ในการปุ๋ยทางใบนี่ชอบให้ทางเป็นปุ๋ยอินทรีย์มากกว่านะครับปุ๋ยหมัก ที่ภูมิเฮ็ดไว้ก็มีหลายสูตรอยู่บ่ว่าจะเป็นสูตร ฮอร์โมนไข่นะครับฮอร์โมนนมสดนะครับแล้วก็ ปุ๋ยหมัก อินทรีย์หน่อกล้วยนะครับพี่น้องนะก็สิมา พ่นทางใบเพื่อสิให้เมล็ด เต็ง น้ำหนักดีนะครับ รวงทีเนาะน้ำหนักหลายนะ นะนี่ก็คือ พันธุ์ที่ผู้มาไว้นั่นแหละนะเอิ้นคือพันธุ์นางสาวไทย <laughs> เป็นข้าวเหนียวดอนะผลผลิตที่ อืมเก็บเกี่ยวได้ระยะสั้นนะคิดว่า ตุลา หรือสิต้นปีกาน่าสิได้เก็บเกี่ยวแล้วนะครับหลังจากนั้นภูมิก็คงสิเฮ็ดนาปังต่อนะเพราะคนแถวนี้เขาบ่ค่อยมีนาปังมีแต่นาปีอย่างเดียวแต่ภูมิสิเฮ็ด เป็นอ่าแนวทางเป็นตัวอย่างไว้ก่อนแล้วกันเนาะนะครับว่า ผลสำเร็จมันสิมีบ่นะเพิ่นว่ามันเฮ็ดแล้วมันบ่มีบ่ได้รับผลสำเร็จนะครับบ่ว่าสิเป็นนก น้ำ บ่เพียงพอเนาะแต่ภูมิก็เบิ่งเขาเจ้าแล้วมันก็บ่น่าจะเป็นไปได้ดอกเพราะหยังเพราะว่า น้ำมันก็บ่ เต็มที่ว่าน้ำคลองพี่น้องน้ำเก็บอ่ากักเก็บไว้ตามริมห้วยตามหนังซื่อเนาะได้เวลาเพิ่นก็แห้งไปแต่ว่านะภูมิสิมีสายใหญ่ทั้งพุ่นสิกักเก็บไว้นะแล้วก็ สิเฮ็ดบ่หลายนะบางคนมีนาสิบไร่ก็เฮ็ดสิบไร่แล้วน้ำใดมันสิพอล่ะน้ำห้วยมันก็เก็บได้แค่นิดเดียวมันก็แล้งนะครับแต่ว่าภูมิที่กักเก็บไว้เฮ็ดก็เฮ็ดบ่หลายพี่น้องอาจเฮ็ดสักไร่นึงแต่เพื่อเป็นแปลงที่ เอ่อได้รับผลผลิตจังใดจังใดจังใดเนาะภูมิก็สิเฮ็ดเป็นเอ่อแคตตาล็อกไว้ว่า เป็นจังใดเด้อคอยดูผล ออกมาแล้วกันพี่น้องเนาะเอ้าสำหรับมื้อนี้ภูมิก็คงสิลาพระจากพี่น้องไปก่อนแล้วกันเอาไว้มื้อต่อไปสิมาลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆแล้วกันเนาะขอกล่าวคำว่าสำบายดีทุกท่านครับ